เรา
พี่เสี่ยว
หืม ข้าหายใจไม่ออก ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย
เจ้ากำลังจะทำให้เขาหายใจไม่ออก
ขอบคุณฝ่าบาทที่ช่วยชีวิตข้า หากช้าไปสองก้าว ข้าคงไม่ตายด้วยมือของศัตรู แต่ตายด้วยมือของจักรพรรดินีปีศาจ
เอาละ อย่าล้อเล่น มันไม่เป็นไร เจ้าใจร้อนเกินไป เจ้ายังคงเป็นจักรพรรดินีปีศาจ ร้อนใจเกินไปหรือเปล่า พี่เสี่ยว ผู้หญิงผมเหลืองคนนั้นอยู่ไหน ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยท่านทำลายนาง หลัวซินหยวน ข้าไม่ได้พูดถึงเจ้า แต่พูดถึงผู้หญิงแก่คนนั้น ทำไมข้ารู้สึกเหมือนเจ้าทำมันโดยตั้งใจ เจ้าไม่เห็นสองคนที่สลบเหมือดหรอ ข้าหมายถึงเรื่องนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว มันแปลกมาก ข้ายุ่งกับความไร้มลทินของผู้คนได้ยังไง
เจ้าสองคน
เสี่ยวหลางจุน พี่เสี่ยว
ไม่เป็นไร ความเสียหายมากเกินไป แม้ว่ามันไม่ใช่วิชาต้องห้ามของเทพโบราณเมื่อกี้ มันก็หมายถึงข้ากำลังจะระเบิด แม้ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอนาคต มันใช้เวลาพักผ่อน2-3วันเพื่อฟื้นฟู ซึ่งทำให้เจ้ากังวล
เจ้าทำได้ดี และทำให้ข้าประหลาดใจมาก ฮาเดส
อย่าทำให้ข้านึกถึงภาพของความตายทางสังคมอีกครั้ง
ใช่แล้ว ข้าไม่ได้คาดหวังว่าพี่เสี่ยวจะแข็งแกร่งมาก ผู้บ่มเพาะร่างกายแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ
บังเอิญข้าโชคดีพอที่จะเจอกลเม็ดเล็กน้อยและทะลวงขีดจำกัด
นี่ไม่ใช่สถานที่ที่จะพูดคุย ไว้คุยกันตอนที่เรากลับบ้านกันเถอะ ไม่เลว ไว้คุยกันตอนที่เรากลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ นี่คือครั้งแรกที่ข้าได้ยินคำนี้ในชีวิต หัวใจของข้าเต้นรัว มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ